สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ฮะพาชมอีกหนึ่งรุ่น JAZZ GK เนาะ Honda GK รุ่นนี้ก็เป็นรถรุ่นหนึ่งที่ร้านเราติดตั้งกันเยอะมากๆครับ วันนี้มีลูกค้าคันหนึ่งนะครับ มาใส่ล้อยางนะครับโช้คด้วยนะครับ หลักๆ เดี๋ยวจะพาไปรีวิวก็คือพาไปลองโช้ค Head Drive Eco Spec ครับที่หลาย ๆ ท่านอยากดูว่าfeeling เป็นไง เดี๋ยววันนี้พาลูกค้าไปลองด้วยนะครับว่า feeling ลูกค้าจะชอบไหมอารมณ์อาการเป็นยังไงนะครับ สิ่งที่แตกต่างเลยคือคันนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูโช้คเดิมเนี่ยสปริงตัดมาเนี่ยนะ นี่รอยตัดมา ลูกค้าบอกคันนี้รถเป็นรถมือสองซื้อต่อมานะครับ ก็โหลดโดยการใช้ตัดสปริงแบบนี้ แล้วก็ไม่ได้ดัดมาด้วย ขี่มันก็ไม่ดีฮะ เพราะว่า ระยะโช้คเนี่ยแกนมันยาวเนี่ยพอตัดปุ๊บมันก็ยัน เพราะโช้คอันเนี้ย เดิมๆเนี่ยมันยาวมันไม่ได้ทำมาเพื่อโหลด นี่ด้านหน้าก็ตัดมา ตัดมาแล้วสปริงมันจะหลวมครับเนี่ยคือตัดมาเนาะ แต่โช้คก็ยังไม่ได้รั่วไม่ได้อะไรนะ แต่ลูกค้าบอกว่าขับไม่ได้เลย กระเด้งกระดอนดีดนะครับ ก็เลยจัดการเปลี่ยนนะครับเป็นเนี่ย Head Drive Eco Spec เข้าไปฮะโช้คโหลดเนี่ยสโตกก็จะเหลือเยอะเห็นปะเนี่ยระยะโช้คต่างๆเนี่ยสปริงก็ยังมีสามารถเนี่ยปรับสูงต่ำตรงนี้ได้อีก เหลือระยะให้ปรับได้นะเนี่ยมีเกลียวเหลือนะ สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ ตัวนี้ปรับนุ่มแข็งไม่ได้นะ ราคาตัวนี้ก็ 14,900 นะครับเออลืมบอกเลยคันนี้ล้อยางเป็น C28 นะครับ งาน NK นะครับล้อเบารุ่นใหม่ รัดกับยาง Nitto 860 ล้อพร้อมยางก็ 20,000 กว่าบาทนะฮะแถมน็อตนะครับ ฝากลางก็แยกนะ NK จะไม่แถมฝาดุมกลางนะครับ ต้องซื้อแยก ตัวนี้1,200 บาท ซื้อพร้อมล้อก็ลดได้อีก เดี๋ยวตั้งศูนย์ก่อนแล้วเดี๋ยวไปลองกันอีกทีว่า feeling จะถูกใจลูกค้าหรือเปล่า ไปครับ ปกติขับรถเร็วไหมพี่
ปกติคันนี้ไม่ค่อยได้ขับ
อุ้ยอ๋อแฟนขับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อที่เมื่อกี้บอกว่าเหมือนได้พี่ผู้หญิงมาลองด้วยใช่ไหม
ใช่
เป็นไงบอกได้เลยนะ
เขาต่างแล้วอ่ะ ต่างตั้งแต่ออกมาแล้ว
อ๋อรู้สึกเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าปกติมันจะแบบโอ้โหถ้าเป็นอย่างนี้นะเมื่อกี้ที่ขึ้นสะพานมาใช่ไหม
อ่า หัวคอนไง หลักๆเลยคอนกรีตที่มันจะสะท้านสะท้านอ่ะ ถูกไหม ไอ้ยางมาตอยไม่เท่าไหร่แต่พอไปเจอคอนกรีตปุ๊บมันตึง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  เนี่ยนุ่มกว่าเดิมไหม
เยอะ
แล้วคิดว่าตอนแรกคิดว่ามันจะนุ่มกว่านี้ไหมหมายถึงว่าแข็งกว่านี้หรือนุ่มกว่านี้ไหม
ก็ไม่คิดว่ามันจะนุ่มกว่านี้แล้วล่ะเพราะว่าก็ทำใจอยู่แล้วว่ารถมันโหลดอยู่ใช่ไหม
อ่า
มันก็จะแบบไม่เหมือน standard อยู่แล้ว
ก็คือเอาแค่ดีกว่าเดิมหน่อยอ่ะ
ไม่หน่อยนะ
ดีดีเยอะเลยใช่ไหม
เยอะ
เดี๋ยวลองดูคอสะพานอีกทีหนึง คือหลักๆรถแจ๊สอะท้ายมันชอบเด้ง
ใช่พอแบบขึ้นเนินแล้วพุ่งมานี่แบบ
เออ จุก
แรงๆนี่จุกได้เลยนะ อีโชคเก่านะโชคตัดอ่ะ
เป็นไง คนละคันเลยป่ะ
คนละคันเลยเพราะว่าเมื่อกี้ก็มาทางนี้เหมือนกัน
อ๋อที่มานะ
ใช่ใช่
อันนี้คือก็คือนุ่มกับราคา 14900 ก็คือถูกใจนะ
ใช่
ได้ล้อยางใหม่กลับบ้านไปด้วย เดี๋ยวลองเข้าโค้งหน้าดู ของเดิมมันก็หนึบนะแต่มันจะมีแบบแกว่งๆว่ะ เหมือนเวลาเข้าเร็วๆอ่ะรู้สึกไหม
มันก็มีบ้างนะ
แบบดีดๆอ่ะ
แต่สะพานนี้ก็รู้เรื่องเลยนะ
อันนี้สะเทือนจริง
ใช่
เป็นไง
ใช้ได้
พวงมาลัยตรงนะ
ตรงครับ เพราะเมื่อกี้ก็มาสะพานนี้ โหโยกมาเลย
โอเคเดี๋ยวรอเหลือรีวิวจากแม่บ้านอีกทีเนาะไปลองใช้กันแล้วกันเนาะแต่น่าจะถูกใจแหละเพราะว่ามันคนละคันเลยเนาะ
น่าจะได้คนละคันเลย
ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากๆพี่ขอบคุณครับ